ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเมเจอร์ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก็อยากจะถามพี่น้องประชาชนที่นี่รู้หรือไม่รู้ในวันที่เจ็ดสิงหาพี่ฮะทราบไหมฮะว่าวันที่เจ็ดสิงหา
อ๋อ ทราบค่ะแล้วก็เตรียมเตรียมพร้อมที่จะไปอยู่แล้วใช่ค่ะ
เตรียมพร้อมที่จะไปทานโทษนะฮะพี่ทราบจากสื่อไหนฮะ
เอ่อที่จังหวัดพอดีอยู่หน่วยงานราชการนะเนาะก็ก็มีแจ้งประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
อ๋อ ทางหน่วยงานราชการที่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ใช่ค่ะ เอ่อรับราชการอยู่จังหวัดอุทัยธานี
อ๋อรับราชการอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับนี่คือในระบบของข้าราชการนะรู้แน่นอนนะฮะว่าวันที่เจ็ดสิงหาเป็นวันสำคัญก็อยากจะเชิญชวนนะฮะใครที่ชมรายการเราอยู่ขณะนี้เจ็ดสิงหาต้องไปออกเสียงประชามติให้คุณพี่เชิญนะฮะในฐานะเป็นข้าราชการเชิญพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์หน่อยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะคิดว่าในวันที่เจ็ดนี้นะคะก็คือมันเป็นเอ่อผลประโยชน์อย่างหนึ่งของประชาชนทั่วไปเลยนะคะก็คืออยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เพราะว่าจะได้เอ่อใช้สิทธิ์ของตัวเองได้เต็มที่แล้วก็แล้วก็จะได้เอ่อมีผลประโยชน์กลับมาหาประชาชนด้วยนะ
ครับก็นี่ก็คือเป็นคุณพี่ฮะอยากจะแนะนำทุกคนว่าต้องออกไปใช้สิทธิ์ของท่านนะฮะเจ็ดสิงหาอย่าลืมไปออกเสียงประชามติครับ ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่หน้าเมเจอร์กับคุณนาอยู่นะฮะก็อยากจะเชิญชวนว่าวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยเป็นวันลงประชามตินะฮะแต่ถามคุณพี่ในฐานะที่ดูแลวินนะฮะพี่ทราบไหมฮะว่าวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยเขามีการลงประชามติ
อ๋อไม่
ไม่ค่อยได้หรอก
ไม่ค่อยได้นี่นะครับ
อ๋อฮะครับ
แต่ แต่รู้อยู่ว่า เขาจะมีประชามติอยู่
อ่าอย่าลืมนะฮะมีผู้โดยสารมาบอกเขาว่าถ้าเขาถามว่าวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยเป็นวันอะไรพี่จะบอกเขาว่ายังไงดีฮะ
อ๋อครับผมครับครับ
ก็ออกไปใช้สิทธิ์กัน
ครับผมครับ
ครับก็เชิญชวนเลยนะฮะว่าวันที่เจ็ดสิงหาเป็นวันสำคัญของทุกคนต้องออกไปนะฮะใช้สิทธิ์ของท่านออกเสียงประชามตินะฮะขอบคุณพี่มากนะฮะ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ รู้ไหมคะวันที่เจ็ดสิงหาเป็นวันอะไรคะ
เออเลือกไป ไปเลือก อะไรอ่ะ นึกไม่ออก
แต่แต่รู้ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะเขามีใบส่งไปที่บ้าน ผมจะออกไปเลือกครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ ขอ คุณขอถามนิดนึงพอดีมาจากสื่ออาสาค่ะ รู้ไหมคะว่าวันที่เจ็ดสิงหานี่คือวันอะไร
ดูได้ใหญ่
ยังไม่รู้นะคะ เอาเราเอาเอกสารไปอ่านดูนะคะ เอกสารขอบคุณค่ะ